อ้อยพันธุ์ครับ อ้อยพันธุ์ อ้อยพันธุ์บ่ค่อยมีน้ำ ฝนบ่ตก ตัดรอฝนครับ ตัดรอฝน ตัดมัด มัดพร้อม นี่ตัดยังบ่ได้มัด สงสัยสิลืมมัด มัดหนึ่ง มัดสอง มัดสองมันค่อยจมง่าย ตัดแล้วค่อยมาลิ <coughs> ตัดแล้วก็ลิ ตัดแล้วก็ลิ แชวก แชวก เอ้า อันนั้นจงอะ จงไว้เฮ็ดเป็นฮ่ม เก็บขี้ยาง เราเก็บขี้ยาง มื้ออื่นแล้วค่อยได้มาตัด ทั้งหมดนี้รวมกัน 20 ไร่ ปลูกมันปลูกอ้อย อ้อยพันธุ์ที่ตัดยากเลยระวังตา ระวังตาอ้อยหาย ตัดแล้วก็มัดครับ เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยว ชึบ หนีไป <laughs> เกี่ยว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 ชึบหนีไป นะ น่าโซเราไปปลูกอ้อยเตะ <coughs> ไปเบิ่งน้ำ อ้อยพันธุ์อ้อยพันธุ์ อ้อยตอแรกครับ ขยายพันธุ์พร้อม ปลูกแล้วก็ขยายพันธุ์ ใกล้ถึงจุดหมายแล้ว ทางพี่ก็สิตายเบิดวะ โอ้ ตายไปตั้งหลาย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งพิธีตัด อ้อย โอ้ หม่องปลูกอ้อยเพิ่น <coughs> อ้อยเจ้าของ ที่เจ้าของนี่แหละ <laughs> อ้อยเพิ่น ที่เจ้าของ เบิดนี้20ไร่พอดีครับ มีอะไรก็ปลูก ปลูกให้หมด ท่านบ่เฮ็ดเองก็จ้างเอา เกิดบ้างตายบ้าง เงียบเหงาวะเพิ่นไปใส่กันเบิดวะ ทางอื่น ปลูกคือกัน โอ้ทางพุ่นกำลังตัดคือกันบ่ ผู้ใดก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเอา ได้ข้าวเที่ยงแล้วบ่ตาเตี้ย ได้ข้าวเที่ยงกินแล้วบ่
บ้าน
ไปกินบ้าน นึกว่าห่อมา ก็เห็นเอาติบข้าวมาส่ง ได้แต่ติบข้าวเหรอ
เขาลืม
เออ
เขาไปกินได้บุหอมา มีทางพักผ่อนน้ำผู้ดีจังมานำเหยียบ ผู้ดีนะ
บ่ต้องรีบบ่ต้องรีบกว่าเพิ่นสิมาปลูกให้โดนอยู่
90แล้ว
ฮะ
90มัดแล้ว
บ่90มัด
ขึ้นมานี่ประมาณ100กว่า
กว่า
ให้น้ำกินน้ำ
กว่าเพิ่นสิมาปลูกให้ อ้อยแห้งพอดี <laughs> กว่าเพิ่นสิว่าง
กองไว้ละกองไว้ละคนกองไว้ก็เอาใบมันโผไว้
กองไปทางพุ่นบ่เพิ่นปลูกทาง
กองใส่กระได
กองไว้ทางนี้เพิ่นปลูกทางนี้เด้
ตรงไหน
ทางหน้าปลูกทางนี้ไปกองทางนี้เนาะ
กองมาแต่ผลไล่มั่งสิ เวลามันปลูกกับต้องหางเสียบ ไว้มาเรื่อยๆกองไว้เป็นระยะระยะระยะ
เขาต้องปลูกทางเดียวเนาะอันนี้
เนี่ย
เออต้องปลูกแถวนั้นแถวนั้น
เดี๋ยวของงานตรงก่อน
แดนใหม่ตะกะแดนนี้
มันย่างพี่
ครับ ถอยรถเนาะ90กองรวมกับเนี้ย
บ่เกี่ยว
บ่
พวกตัวนี้
บ่ นึกว่านับรวมเบิด
ไว้บ่นับดินับแล้วเจ้าของตัดเอาเนาะ
เออ
นับผู้อื่นก็ไว้ผู้มวนเขาก็
<laughs>
ถ้านับพรุ่งนี้เออ พออยู่ ให้น้ำกินน้ำ ก่อน
นึกว่านับไว้ให้ จักได้จากกอง <laughs> มามัด <laughs> มันต้องมัดสอง
ฮะ
มัดสอง อันนี้
แล้วแม่ได้ปอบตัด
มัดบ่แล้วตัดบ่เป็น
ก็วางล่างเขาก็วางแล้วตัว นี่วางเลยลองมันวีเนี่ยเลย
วางแล้วนี่มันไปยากเนาะ
เออวางแนวลองหั่นละแนวตัดแบบใดก็สร้างตัดไถก็สร้างตัดพันก็สร้างบ้างแค่นั้น
ก็ เออแนวนี้ ยางกับยางข้ามไปรถเดี๋ยว แบบนั้นง่ายดียางข้ามปุ๊บอันนี้อย่าง ยางตามร่องนี่
โอ้ง่ายๆเลยเนาะถึงทางของมันเนาะอันนี้อย่าง
เออ
ได้ลองมันนี่
<coughs> นะครับเรียบร้อย พักกินข้าวเที่ยง <laughs> ว่างตอนไหนก็มาตัด <laughs>
โอ้ยยังอยู่ประมาณจัก
ฮะ
นั่นยังอยู่ประมาณจัก20 มัด
20 มัด 30 มัด
น่าจะร้อยกว่าอยู่
29 มัด ครับขอบคุณครับสวัสดีครับที่ตามรับชมรับฟัง ช่องเกี่ยวกับเกษตรกับการเกษตร เกษตรน้อยด้วยธรรมะหรือเกษตรกรน้อยด้วยธรรมะ Thailand ช่องลูกครับช่องลูกทำให้ลูกครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ